เจริญพร
ครับ
นายกอันนี้ก็เป็นผู้พิการ เขาไม่มีญาติ ใช่ไหมครับแล้วก็มาอยู่ที่นี่ ที่มาอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
เกิดมาแล้ว
เป็นอะไรนะตอนนั้น
อุบัติเหตุกระดูกคอเคลื่อนรถชน
ไม่ใช่เกิด รถชน
อุบัติเหตุทางรถเรือ
อุบัติเหตุรถชนแล้วก็ ไม่มีญาติดูแล
ครับ
ใช่ไหมครับไม่มีญาติดูแลเลย แล้วก็มาอยู่ที่นี่
ครับ
โดยคุณป้า เป็นผู้ดูแล ดูแลต่อ แล้วก็จริงๆแล้วอาตมาเคยมาช่วยไปแล้วหนึ่งรอบนะ
ครับครับ
แต่ตอนนั้นโยมยังสามารถที่จะ
ลุกได้
ลุกได้แล้วก็ถัดได้
ครับ
แต่วันนี้เป็นยังไง
เนี่ยเมื่อ ไม่กี่ อาทิตย์เนี่ย
ครับเป็นยังไง
หมอไปโรงพยาบาลแล้ว หมอบอกว่าไปตรวจเช็คแล้วหมอบอกว่า อาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
หมอบอกว่าอาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับ
อาจจะเป็นอยู่นะ
ครับนี่กำลังตรวจอยู่ครั้งที่สองแล้วเดี๋ยววันที่เท่าไหร่เนี่ยผมก็จำได้ต้องดูใน
กำลังตรวจอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือไปตรวจไปงั้น
ครับ
แล้วมันเป็นตอนไหนทำไมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคือขยับไม่ได้เหรอ
มันเกร็งตรงนี้ไม่ได้ เกร็งตรง ท้องน้อยเนี่ย แล้วก็พอเกร็งมากๆแล้วมันเกร็งแล้วมันจะขามันจะสั่นแล้วตัว มันจะสั่นแล้วทำให้เรา
สรุปว่า มันเจ็บที่ท้องน้อย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราก็โยมก็เลยไม่สามารถที่จะ
ขยับเขยื้อนเลย
ขยับเขยื้อนได้เลย
ครับ
คือถ้านอนเฉยๆขยับก็เจ็บประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
ขยับก็เจ็บ แล้ว ตอนนี้ทานอาหารยังไง
ก็ เอามาตั้งไว้ใกล้ๆแล้วก็ กิน
อ๋อคือนั่งไม่ได้แล้ว
ครับ
ถ้าเกิดมีคนพยุงขึ้นเนี่ย แล้วนั่งได้ไหม
ตั้ง ไม่มีหลัก
ไม่ได้
ครับ
เมื่อก่อนนี้ได้
ได้
แต่ตอนนี้คือนั่งก็ไม่ได้
ครับ
คือต้องนอนท่านี้ท่าเดียว
ครับ
แล้วก็ทานแบบนี้นะ
ครับ
ทานแบบนี้ แล้ว การเข้าห้องน้ำห้องท่าทำไงตอนนี้
ตอนนี้ก็ใช้แพมเพิร์สแล้วก็ อยู่ในแพมเพิร์ส
คือไปไม่ได้แล้วคือต้องทำที่นี่เลย
ครับ
ทั้งหนักทั้งเบาเลย
ห้อง
การถ่ายอุจจาระปัสสาวะนั้นก็ต้องทำที่นี่แล้วเคลื่อนย้ายไม่ได้เลย
ครับ ครับ
นะ แต่ยังพอทานอาหารได้
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
ทีวันก็มื้อเดียว
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
มันพอมื้อต่อไปแล้วมัน ยังไงบอก
มันเป็นยังไง
มันกลืนไม่ออกไอ้กลืนไม่เข้าอ่ะ บางทีก็ต้องใช้กล้วย
คือทานไม่ได้ประมาณนั้นนะ
ใช้กล้วยน้ำว้า
และกล้วยกินได้ไหมกล้วย
เมื่อก่อนเคยกิน3 ลูก2 ลูก3 ลูกได้เดี๋ยวนี้2 ลูกก็จะ มันจะขย้อนออกแล้ว
อ๋อ
แต่ก็ยังดียังพอ
พออะไร
กินได้กินกล้วยไป
ได้
ช่วยได้ลูก
แต่อาหารก็คือกินได้หนึ่งมื้อหรือประมาณนั้น
กินได้มันก็เหลือเนี่ยครับ ไปไหนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่มันเหลือ
ยอมไปหยิบอาหารมาให้ดูหน่อย
ต้องช่วย
เวลาตะแคงต้องช่วยต้องขยับนะ อ๋ออันนี้คือ อาหารเมื่อเช้านี้
ครับ มากิน มันก็อร่อยมันแต่มัน กลืนไม่เข้ามัน
แต่รสชาติอะรู้ไง
รู้
ว่าอร่อย
ครับ
แต่มันไม่กลืน
ครับ
ไม่กลืนกินไปได้กี่คำเมื่อเช้าจำได้ไหม
สัก3-4 คำได้
3-4 คำได้นะ แล้วก็ไม่กินอีกแล้ว
ครับ
แต่กินกล้วยได้นะหรือยังไงหรือว่าก็ไม่ได้เหมือนกัน
มีกล้วยสองมีกล้วยก็ทีก็2 ลูกบ้าง3 ลูกก็ไม่ทีเอาไม่อยู่เอา กลืนไม่เข้า
คือตอนนี้นี่แย่เลย
ครับ
แย่กว่าเก่าเลยนะ
ครับ
ได้แล้วตอนนี้
ครับ
ทานไม่ได้แล้ว แล้ว ก็ต้องมีคนดูแลสิ
ก็มีป้า
มีป้าที่บอกเมื่อกี้นะ
ครับ
คุณป้าดูแลอยู่นะ แล้วไอ้แพมเพิร์สเนี่ยเอามาจากไหนอะเงินใครอะ
เขาว่ากำนันเขาซื้อมาให้
กำนันคือใคร
กำนัน อะไร อะไรแมนแฟนเขา
มือไม้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้
มันกำได้ข้างเดียวแต่ช่วงนี้มันชา
ตรงนี้ชาไปแล้ว
ครับ
ชาไปถึงไหนทั้งแขนเลยไหม
ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ชาหมดเลย
ครับ
แล้วมือข้างนู้นมันเกร็งเหรอ
มันเกร็งแล้วแต่ว่า
ยังพอจับช้อนได้ไหม
มัน พอได้
ยังพอได้อยู่นะอันนี้มันเกร็งอันนี้ชา
ครับ
ยังมีแรงไหม
มันมีก็เรานั่นไม่ค่อยได้มัน control ไม่ค่อยได้ บางทีกินจะกินข้าว เลย
แล้วแบบควบคุมไม่ได้
ปาก ครับ
เวลาจะ
ใส่ปาก
ใส่ปากหลุดไปข้างๆเนี้ยนะ
ครับ
อ๋อ คุมกำลังไม่ได้ปีแล้วเนี่ยที่เป็นมาจำได้ไหม
30ตั้งพศ30
เนี่ยนะ
36แล้วป่ะ
ต้องปศ30นะ
ครับ
อ๋อใช่ โอเควันนี้พระอาจารย์นะก็ได้รับการประสานงานจากท่านนายกนะ ให้เข้ามาช่วยดูเราหน่อยนะนั้นเดี๋ยววันนี้ ก็จะมีสิ่งของมาให้นะ
ครับ
เอาสิ่งของมา
ใครหยิบ
ไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยว ก็คุณป้าเป็นคนดูแลทำอาหารให้เขานะนั้นเดี๋ยวอาตมาก็จะ ฝากสิ่งของเอาไว้ทำอาหารให้แกนะมา ข้าวสาร แต่คุณป้าได้เก็บเอาไว้ทำให้แกนะ
จ้ะ
ฝากดูแกด้วย
ก็ดูอยู่แล้ว
<laughs> เอาน้ำดื่มมา
ก็เป็นญาติพี่น้องไม่มีใครมามองเลย
น้ำดื่มมา ระวังระวังหัว มาม่า ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนะ เอานมวางนี้เลยนมวางนี้ เนตร เดี๋ยวเอานมไว้ทานนะ
ครับ
น่าจะทานได้ไหมน่าจะกินได้ไหม
ได้
นมแทนกล้วยนะ
ครับ
เอานมมาให้2 ลังเลยนะ
ครับผมครับ
จะได้เอาไว้กินนะเดี๋ยวลงนี่กินข้าวไม่ได้
แล้วเขาจะกินไป
เขาจะได้กินนมไปนะ
จ้ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือแพมเพิร์สใช่ไหม
ครับ
แพมเพิร์สมา แพมเพิร์สมาไว้ให้ใช้นะ
ครับ
มา เอาแพมเพิร์สมา เอาซื้อห่อใหญ่หมดเลยนะ
ครับ
มาแพมเพิร์สมา เอาแพมเพิร์สมาอีก ยอมใช้ไปนานเลยนะ
ครับ
นี่ เอาไว้ใช้นะ
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจนะก็เคยมาช่วยไว้นะ
ครับ
ไม่มีคนดูแล เป็นไรอยู่
มันเจ็บ
ฮะ
เจ็บ
เจ็บที่ไหน
โรคหัวใจ
อ๋อมีโรคหัวใจด้วย
ที่ไปบอลลูนไว้
อ๋อเคยทำบอลลูนไว้
ครับ
แล้ว มีโรคอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็มี
โรคที่ว่าอะไรอะ
บอลลูนหัวใจ
บอลลูนหัวใจ
แล้วก็โรคหัวใจ
โรคหัวใจ
แล้วก็เบาหวานความดัน
เบาหวานความดัน
แล้วก็อะไร
แล้วแถมต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากเข้ามาอีก
ต่อมลูกหมากที่มาอีกนะ
แล้วก็เลือด ค่าเลือด ต้องกินยาปรับค่าเลือดตลอด ทุกวัน จันทร์กับศุกร์ จันทร์กับพฤหัสกินสีเขียวให้สีน้ำเงิน พฤหัสกับศุกร์กินสีส้ม
หลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวขอตังค์ให้ 5,000 เดี๋ยว เอาตังค์ไว้ใช้นะ
ครับ
เพื่อแพมเพิร์สหมดนะ
ครับ
ก็ได้เอาไว้ใช้นะ เดี๋ยวฉันให้ไว้ 5,000 นะ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเพื่อนนั้นก็ให้คุณป้าคุณยายเขาไปซื้ออาหารแล้วซื้ออะไรก็เก็บไว้นะ
ครับ ขอบคุณครับ
นั้นเดี๋ยวจะมาไปก่อนนะนายก ไปก่อนนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ